ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ใจลอยบ่อยๆนะคะ อยากจะดึงสติกลับมาลองใช้วิธีการรดน้ำนะคะ เป็นการดึงสติกลับมานะคะ ด้วยการเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนที่คุณจะรดน้ำด้วยการหายใจเข้าลึกๆนะคะ สักสามครั้งค่ะ แล้วก็หันกลับมาโฟกัสอยู่กับสายยางนะคะ ว่ามันมีน้ำหนักแบบไหน หรือว่าอาจจะเป็นบัวรดน้ำที่คุณถือก็ได้นะคะ และหลังจากนั้นให้สังเกต เสียงของน้ำนะคะ ที่กระทบกับ ต้นไม้หล่นลงพื้นค่ะ และเราก็ดมกลิ่นดินนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำแล้ว คุณก็จะสามารถโฟกัสอยู่กับปัจจุบันได้ค่ะ แต่ถ้าว่าการรดน้ำของคุณนะคะ มันใช้เวลานานอย่างครูก็รดน้ำแต่ละครั้งใช้เวลาถึง สอง ชั่วโมงนะคะ ก็ทำให้สติลอยไปได้นะคะ ฉะนั้นก็ให้ใช้เทคนิคนี้นะคะ คือเทคนิคการ grounding นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ห้า สิ่งนะคะสำหรับการมองไปรอบๆตัวว่ามันมีอะไรบ้าง และ สี่ สิ่งสำหรับการสัมผัสค่ะ และ สาม สิ่งนะคะ ฟังเสียงว่าคุณได้ยินเสียงอะไร สอง สิ่งสำหรับการดมกลิ่นนะคะ และ หนึ่ง สิ่งสำหรับบทสรุปว่าคุณรู้สึกอย่างไร ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะตั้งคำถามปลายเปิดให้กับตัวเอง จะทำให้คุณนะคะ มีความคิดที่ดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันแทนความคิดฟุ้งซ่านได้นั่นเองค่ะ และการฝึกสตินะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบเพียงแค่คุณรู้ว่าตอนนี้ คุณใจลอยไปแล้ว นั่นก็เป็นเรื่องปกติคุณสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้นะคะ และอย่าไปด่าตัวเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ